เพื่อนฉันน่ะเคยเล่าให้ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเว้ยเขาบอกว่า เอ้ยมึงคบใครมึงก็ไม่ต้องจริงจังแบบคิดถึงจะแต่งงานอ่ะ มึงเอาแค่ปัจจุบันอ่ะเขาจะ อยู่กับปัจจุบันก่อนเว้ย แล้วมึงค่อยแบบค่อยๆไล่เหมือน เอาปัจจุบันก่อนคบกันยังไงเจอกันยังไงแบบจีบเขาให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยๆว่ากันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เข้าใจมึงอย่าไปรีบ แม้แต่มันยังไม่รีบเลยมันบอกว่ามันกับฝั่งผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรเข้าใจปะ เขาไม่ได้เร่งรัดเหมือนฝั่งผู้หญิงของมันอ่ะก็อยากมีความสุขอย่างเงี้ย มันเองก็อยากแบบอยากทำงานอยากแบบเที่ยวอยากอยากเป็นแฟนเนี่ยไปก่อนคือไม่ต้องคิดถึงอนาคตเลยมากปล่อยปล่อยปล่อยเซอร์ไปเลยเว้ย จริงเหรอแล้วชีวิตคู่มันจะไม่เครียดเว้ยแบบไม่ต้องตั้งเป้าหมายเว้ย แค่อยู่แบบให้มีความสุขกับปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร คู่ใครคู่มันแต่ละคู่ไม่เหมือนกันถ้ามีความสุขแบบนี้เราก็โอเค